ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริยภัทร วงศ์หิรัญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ด เลขที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิต ดิฉันนะคะก็ได้เลือกเป็นหัวข้อการเคลื่อนที่ของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ หนึ่งนะคะ แมงกะพรุน มีเนื้อเยื่อชั้นนอกและชั้นในนะคะ ที่แทรกอยู่ในเนื้อเยื่อนะคะสองชั้น ลักษณะนะคะเหมือนกับเจลาติน เรียกว่ามีโซเกีย การเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนนะคะ เกิดจากการหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณตรงขอบกระดิ่งนะคะ และที่ผนังลำตัวสลับกันทำให้เกิดแรงดันของน้ำผลักตัวแมงกะพรุนให้พุ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามกับน้ำที่พ่นออกมานะคะ ค่ะก็ ลักษณะรูปภาพของน้องนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่าตรงนี้นะคะที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ ก็จะเป็นมีโซเกลียแล้วก็ตรงนี้นะคะอ่าตรงขอบแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ เนื้อเยื่อชั้นนอกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเยื่อชั้นใน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องแกสโตวาสกิลล่านะคะ นี่ค่ะ ค่ะต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นทิศทางการเคลื่อนที่นะคะเอ่อตรงนี้การหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่งนี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงเส้นๆตรงนี้ของน้องจะเป็นเทนทาเคิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นทิศทางของน้ำที่พ่นออกมานั่นเอง ค่ะ นะคะเราก็จะมาบอกของเอ่อสองนะคะจะเป็นของหมึกนะคะ ก็คือจะมีการเคลื่อนที่หดตัวของกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวทำให้ภายในลำตัวนะคะพ่นออกทางท่อน้ำหรือไซฟอนนะคะ เป็นท่อสำหรับพ่นน้ำออกมาของลำตัวหมึกนะคะ ก็คือจะทำให้หมึกนะคะเคลื่อนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของน้ำที่พ่นออกมาค่ะ นี่นะคะเอ่อลักษณะของหมึก นี่นะคะน้องหมึก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไซฟอน ไซฟอนนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วมันก็จะแบบว่า เอ่อมันจะเป็นทิศทางของน้ำที่พ่นออกมา ก็คือไซฟอนตรงนี้ นี่ นี่นะคะ อืม ตรงนี้นะคะจะเป็นครีบหางนะคะ นี่ครีบหางนะคะ ก็ นี่นะคะ รูปก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะสามนะคะก็เป็นแมลงนะคะ มีขาประกอบด้วยข้อต่อมากมายทำให้สะดวกในการเคลื่อนที่ แต่การเคลื่อนไหวของข้อต่อต้องอาศัยด้วยของกล้ามเนื้อ เช่น การเคลื่อนไหวของตั๊กแตน เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อสองชุด ซึ่งทำงานในสภาวะตรงกันข้ามก็คือกล้ามเนื้อเอ่อ flexor นะคะ หรือกล้ามเนื้อ extensor นะคะ ก็คือเมื่อกล้ามเนื้อของ flexor หดตัว กล้ามเนื้อ extensor จะคลายตัวนะคะทำให้งอเข้าแต่เมื่อกล้ามเนื้อ extensor หดตัว กล้ามเนื้อ flexor จะคลายตัวทำให้ขานะคะ เหยียดออกไปนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของตั๊กแตนนะคะ หรือเปล่าประมาณจำลองตัวตั๊กแตนนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้ามเนื้อ extensor คลายตัวนี่นะคะ ตรงเขียวๆตรงนี้นะคะ
จบรายการเราดูกันต่อนะคะกับข่าวสามสีค่ะ
แล้วก็ตรงสีฟ้า ทุกคนเห็นไหมว่าตรงสีฟ้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ flexor หดตัวนะคะ ส่วนตรงนี้ที่มันเป็นเขียวๆก็จะเป็นกล้ามเนื้อ extensor คลายตัว ก็คือมันจะเป็นคนละหน้าที่กันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ